นี่นะไปเลย ไปอย่าขอทานทำทีมาขอกินข้าวฟรีแล้วให้ฉันยึดบัตรเครดิตเนี่ยนะ
คุณคะ ฉันมีแค่บัตรใบนี้ใบเดียวจริงๆนะคะ ถ้าคุณจะกรุณาให้ฉันกินข้าวก่อน แล้ววันหลังเนี่ย ฉันจะเอาเงินมาไถ่บัตรคืนได้ไหมคะ
โอ๊ยใครเขาจะเชื่อแกฮะยายขอทานดูสภาพแกด้วยจะมีบัตรเครดิตได้ยังไงไปขโมยใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วถ้าเจ้าของบัตรอะตัวจริงเอาตำรวจมาจับฉันล่ะฉันก็รับของโจรนะสิฉันซวยนะ
คุณเชื่อฉันเถอะนะคะ ฉันพูดความจริงค่ะ แล้วตอนนี้ฉันก็หิวข้าวมากด้วยอะ
โอ๊ยฉันไม่เชื่อแกรีบไปเลยนะก่อนที่ฉันจะเอาผักฟาดแกไปเอาไว้สิโอ๊ยสกปรกไปไป
เดี๋ยวใจเย็นเจ๊ใจเย็น อย่าไล่เขาไปเลยครับ ให้เขากินข้าวเถอะเดี๋ยวผมจ่ายให้เอง
นี่คุณจะไปช่วยมันทำไมฮะดูสภาพมันสิฉันจะบอกให้นะสมัยเนี้ยนักต้มตุ๋นอะเอาวิธีแปลกๆอะมาหลอกใช้กันนะ
ผมก็บอกเจ๊แล้วไงว่าเดี๋ยวผมจ่ายเองแล้วเจ๊นั่นแหละเอาซุปไปสาดเขาทำไมเนี่ย
เอ้าใครใช้ให้มันมายืนเกะกะหน้าร้านใช่เหรอฮะงั้นจานเนี้ยฉันคิด100
เอ้าเจ๊ปกติมัน50เองไม่ใช่หรอ
เอ้าอันนี้เคสพิเศษจ้าก็ดูสภาพมันสิโสมมสกปรกขนาดเนี้ยถ้าลูกค้ามาเห็นอะแล้วไม่กล้าเข้าร้านจะทำไงฮะ100จะเอาไหม
เออเจ๊ร้อยก็ร้อย ไปครับคุณ นั่งกินข้าวเถอะครับ
เออ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือฉัน คือฉันหิวมากจริงๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเข้าใจดีว่าความหิวมันเป็นยังไงผมเองก็เคยไม่มีกินมาก่อน
งั้นฉันไปนั่งตรงนู้นดีกว่าค่ะ นั่งตรงนี้คงไม่เหมาะ เนื้อตัวสกปรกมอมแมมอะค่ะ
นี่ ดีนี่นางขอทานนั่งตรงเนี้ยดีแล้วเจียมตัวดีอ่ะเอาไป
คุณครับ ลุกเถอะครับ นั่งกินตรงนี้มันไม่สะดวกหรอกครับมานั่งกินบนโต๊ะด้วยกัน
เออแต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกครับมาเถอะนะ นั่งกินบนโต๊ะด้วยกันครับ ไม่ต้องรีบกินนะครับเดี๋ยวติดคอ อิ่มไหมครับคุณเอาอีกจานไหม
พอแล้วค่ะ ฉันกินหมดไป2 จานเลย <laughs> แต่ขอบคุณคุณมากๆอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยเหลือฉัน และก็ไม่รังเกียจฉันอีก
ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมเคยลำบากมาก่อนข้าวจะกินเนี่ยผมยังไม่มีเลย ว่าแต่คุณอย่าเอาบัตรคนอื่นมาอ้างแบบนี้อีกนะครับมันเสี่ยงจะโดนตำรวจจับเอา
งั้น คุณเก็บไว้แทนฉันไหมคะ
เอาสิครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ คุณจะได้ไม่ต้องเอาไปหลอกคนอื่นอีก แล้วถ้าคราวหลังคุณหิวอีกเนี่ย มากินที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายเงินไว้ให้
ขอบคุณนะคะ
มาอีกแล้วยายขอทาน นี่แกไม่รู้จักทำมาหากินหรือไงฮะ นี่ไปเอาแก้ว ไปขอทานเอาเงินมาจ่ายค่าข้าวด้วยตัวเองก็ยังดีนะไม่ใช่ให้คนอื่นมาจ่ายให้แบบนี้
คุณผู้ชายจ่ายเงินให้ฉันทุกวันเลยเหรอคะ
ก็ใช่ไงจ่ายให้วันละ100เลยนะอาทิตย์หนึ่งก็700แล้วเนี่ย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมจะมาช่วยคนจรจัดแบบแกทำไมก็ไม่รู้ก็อีแค่ทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเงินเดือนจะสักเท่าไหร่เชียววันนี้จะกินอะไร รีบบอกมาเหม็นขี้หน้า
ฉันฝากจดหมายนี้ให้กับคุณผู้ชายได้ไหมคะ
เออ เอ้าวันนี้ไม่กินเหรอ
เฮ้ยเฮดเกิดเรื่องแล้วว่ะคนงานอ่ะมันขโมยของของพวกเราไปหมดเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยเราจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่ไหนทำงานดีแล้ววะ เงินก็ไม่มีด้วยอ่ะ
เอาไงดีอะ งั้นแกไปขอเบิกจากนายจ้างมาก่อนได้ปะวะ
โหจะบ้าเหรอเฮดเราเพิ่งเบิกใช้ไปเองนะเว้ย แล้วอีกอย่างเนี่ยงานเขาก็เร่งมาแล้วด้วยอ่ะยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
แล้วฉันจะไปรู้เหรอวะ ฉันก็มีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวอะแกนั่นแหละมีหน้าที่ประสานงานอะ
ทำยังไงดีวะ เงินที่เบิกมาก็ใกล้จะหมดแล้ว
ถึงคุณเฮด ฉันขอบคุณที่คุณช่วยเหลือฉันมาตลอด ฉันอยากตอบแทนคุณบ้าง บัตรที่ฉันให้คุณไป มีวงเงินอยู่500,000 บาท คุณไปกดออกมาได้เลยนะคะรหัสฉันแนบมากับจดหมายนี้
นี่มันอะไรกัน
เฮ้ยไอเฮดนั่นมันคุณบัวคนสวยกับเลขาเขานี่
แกรู้จักเขาด้วยเหรอวะ
โหรู้จักสิวะคุณบัวเนี่ยเขาเป็นนักเขียนนวนิยายชื่อดังและที่สำคัญนะเว้ยพ่อของเขาอ่ะเป็นเจ้านายพวกเรา
งั้นเหรอ
เออ
แล้วทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆหน้าเขาจังเลยอะ
คนสวยทั้งสองจะไปไหนจ๊ะกินอาหารตามสั่งก่อนไหมจ๊ะอร่อยนะร้านเจเจอ่ะ
คุณเฮดคะ คุณจำฉันได้ไหมคะ
คุณคือผู้หญิงที่จ่ายค่าข้าวด้วยบัตรเครดิตนี่
ใช่ค่ะ
แล้วคุณจำฉันได้ไหมคะ
ผมจำคุณได้ครับ
พี่คะ วันนี้ทั้งวันหนูยังไม่ได้กินอะไรเลยอะค่ะ หนูขอ
อ๋อยังไม่ได้กินอะไรเลยเหรอครับ งั้นเชิญนั่งก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจัดการเองไม่ต้องเกรงใจนะ เจ๊เอาเหมือนเดิมอีกหนึ่ง
โอ้ยพ่อคุณคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์หรือไงช่วยแต่คนเล่ร่อนขอทานนั่นแหละไปช่วยมันทำไมไม่ต้องช่วย
ไม่ต้องเกรงใจนะถ้าคุณไม่อิ่มเนี่ยสั่งเพิ่มได้เลย
นี่คุณบัวรู้จักกับเพื่อนผมด้วยเหรอครับ
รู้จักสิคะ เขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจทำให้ฉันเขียนนวนิยายเรื่องสั้น จนได้รับรางวัลเลยนะ ที่ฉันมาที่นี่วันนี้ก็เพื่อที่จะมาขอบคุณเขานั่นแหละค่ะ
ไอ้นวนิยายเรื่องสั้นอะไรเนี่ยมันคืออะไรเหรอจ๊ะ
คือฉันอะปลอมตัวเป็นคนยากไร้ มีบัตรเครดิตแค่ใบเดียว ฉันอยากจะรู้ว่าคนทั่วไปเนี่ย เขาจะเชื่อถือคนที่แต่งตัวยากไร้ไม่มีอันจะกินหรือเปล่า
ส่วนฉันเนี่ยเป็นเลขาของคุณบัว และฉันเนี่ยก็ได้ปลอมตัวมาเป็นขอทานเช่นกัน เพื่อที่จะมาทดสอบว่าคุณเนี่ยเป็นคนดี จากเนื้อแท้จริงหรือเปล่า
คือเจ๊ขอโทษนะก็ใครมันจะไปเชื่อได้ล่ะคนจนอ่ะมันจะไปมีบัตรเครดิตได้ยังไงไม่มีหรอกจ้ะไม่มีหรอกเรื่องจริงอ่ะไม่มี
แต่ฉันก็ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้ฉันเขียนถึงคุณเป็นหนึ่งในตัวละครนวนิยายของฉัน
คุณบัวครับ นี่บัตรของคุณครับเงินข้างในยังอยู่ครบเลยนะครับผมไม่ได้แตะต้องเลยสักนิด
เฮ้ย เดี๋ยวนะไอ้เฮดนี่คือบัตรที่แกให้ฉันเอาไปเช็คเงินนี่ แต่แกก็ไม่กดออกมาใช้ อย่าบอกนะว่านี่คือบัตรของคุณบัว คุณบัว คุณรู้ไหมครับ ไอ้เฮดเพื่อนผมเนี่ย ถึงมันจะลำบากมากแค่ไหนอะแต่มันก็ไม่แตะต้องเงินคุณแม้แต่บาทเดียวอะ
คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ ดีอย่างที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อน ฉันขอร้องคุณเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ได้สิครับ
คือในเมื่อคุณไม่รับเงินของฉัน งั้นฉันจะให้คุณพ่อเนี่ยรับคุณเข้าทำงานในบริษัท เพื่อเป็นการตอบแทนในความดีของคุณดีไหมคะ
เฮ้ย ดีแล้วเว้ยเฮด แกก็รู้ว่าบริษัทก่อสร้างของพ่อคุณบัวเนี่ย เป็นบริษัทก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
เฮ้ย ผมขอบคุณมากเลยนะครับคุณบัวแต่ว่าผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับผมกับเพื่อนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกันผมคงทิ้งเพื่อนผมไปไม่ได้หรอกครับ
คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ ฉันมองคุณไม่ผิดเลย งั้นก็ รับเพื่อนของคุณเนี่ยเข้าเป็นพนักงานด้วยอีกคนเลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณบัว
นี่แหละค่ะ คนทำดีเนี่ยก็ย่อมได้รับสิ่งดีๆตอบแทน ถึงแม้ว่าคุณบัวเนี่ยเขาจะรู้ดีค่ะว่าคุณเนี่ยทำดีโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร แต่ว่าที่คุณบัวเขามอบให้แบบนี้เนี่ยก็เหมาะสมกับคุณมากเลยนะคะ
เจเจยินดีกับทุกคนด้วยนะ ต่อไปเนี้ยเจเจจะช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเจ เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันสอนให้เจรู้ว่าเราไม่สามารถรู้เลยว่า คนที่เราพบเจอในแต่ละวันเนี่ย จะผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็เป็นใครบ้างอะค่ะ
ก็ดีแล้วค่ะ ที่คุณคิดได้ งั้นวันนี้ฉันจะเหมาร้านคุณเพื่อจะเลี้ยงคนยากไร้ดีไหมคะ
ดีจ้าดีจ้า
ลูกค้ามันหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ นั่งรอมาทั้งวันแล้วเนี่ย
คุณคะ ฉันจะไปหมู่บ้านฮานาตึงฮานามีเฮงมีอาริกาโตะ คุณคิดเท่าไหร่คะ
หา นี่มันชื่อหมู่บ้านหรือว่าห่างว่าวเนี่ยฮะ
นี่คุณอย่ามาดูถูกชื่อหมู่บ้านฉันนะ จะไปส่งไม่ส่งคิดเท่าไหร่ เสียเวลาเนี่ย
นี่ คุณหนักเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ว่าเมื่อเช้าไม่ได้ชั่งมา
แล้วทำไมไม่ชั่งมา
เอ้า มันก็เป็นเรื่องของฉัน คุณจะไปส่งไหมเนี่ย ถามอยู่ได้บ้าบอ บ้าหรือเปล่า จะไปส่งไม่ไปส่ง โรคจิตหรือเปล่าเนี่ย อยู่ดีมาถามถึงหนักเท่าไหร่ แปลก
ตาช่างอยู่ตรงนี้จ้า ตรงนี้มีตาช่างมาเลยมาเลย
ไหนจ้าขอชั่งหน่อย
โห
ยัง อ๋อ50
51
50
51
ป้าอย่าเถียงตาป้าไม่ดีหรือเปล่าจะ
แต่ว่าตาช่างนี่มันเป็นของฉัน ยังไงมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนเหรอ
แล้วมันเท่าไหร่กันแน่เนี่ยป้าฮะ
50
51
เอายังไงเป่ายิงฉุบไหม
51
เออ51ก็ได้1 บาทนะป้าเครื่องชั่งอะ
10 บาท
ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันขึ้นหมดแล้ว ขึ้นราคาทุกอย่าง ชั่งน้ำหนักจะมาบาทนึงได้ยังไง10 บาทจ่ายมา
ป้านี่ฉลาดเกมโกงจริงๆเลยฉันชอบ
ชั่งน้ำหนักบ้าเลย10 บาทวะ
โดนไปได้แล้ว
แถวนี้มีแต่คนแปลก
ๆหมายถึงป้าเขาเหรอ
ๆน่าเสียลูกให้ป้าคนนั้นเลยเครื่องชั่งบ้าบอยตั้ง10 บาทใครจะไปโอเควะ
นี่คุณไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะ ชีวิตคนเราอะมันก็มีขึ้นมีลง น้ำหนักก็เช่นกัน ไม่แปลกหรอกที่คนเราจะน้ำหนัก70อ่ะ
บ้าหรือเปล่า70บ้าบออะไรของคุณฮะ
ผมขอโทษเท่าไหร่นะนี่คุณหนักเท่าไหร่นะ
51
51เหรอ งั้นเอางี้ละกันถ้าคุณน้ำหนักไม่ถึง50เนี่ยผมคิดค่าวินแค่50 บาท แต่ถ้าคุณหนักเกิน50ขึ้นมาผมคิดค่าวิน100
ฮะ ตั้ง100บ้าบออะไรของคุณเนี่ยเพิ่มมาแค่1 กิโลเพิ่มตั้ง50 บาทฉันไม่โอเคหรอกนะแบบเนี้ย
นี่คุณ ที่ไหนเขาก็คิดกันแบบนี้ทั้งนั้นบริษัทผมอ่ะก็คิดแบบนี้บริษัทเก่าอ่ะ
บริษัทอะไรนะ
บริษัทขนส่งไง
โอ้ยจะบ้าตายรายวันวันวันฉันต้องมาเจอกับอะไรขนส่งก็คือส่วนขนส่งแต่ตอนเนี้ยคุณเป็นวินคุณต้องคิดตามระยะทางสิ
นี่ถ้าคุณอยากให้คุ้มนะคุณก็ไปเพิ่มน้ำหนักมา49 กิโล100เนี่ยคุ้มแน่นอนไปเพิ่มมาไปกินข้าวเยอะๆ
โอ้ยคุณเพิ่มง่ายถ้ามันลดอะลดยากถ้าฉันอ้วนเป็นหมูขึ้นมาฉันไม่มีแฟนทำไงระบบของหาฉันมันเสียหมดแล้วเมื่อก่อนนะฉันไม่อยากจะเมาฉันน่ะตัวเล็กแค่นี้เอวแบบอย่างเงี้ย
พามอีกนานไหมเนี่ยผมจะไปรับเจ้าอื่นแล้วนะจะไปหรือไม่ไปถ้าจะไปก็ขึ้นรถเลย
ไป
ก็แค่เนี้ย
ฉันไม่น่ากินหมูกระทะเลยเมื่อคืนอ่ะขึ้นมาตั้ง1 กิโลเนี่ย
แล้วคุณจะไปไหนนะไอชื่อยาวๆอะไรนั่น
ฮานาตึงฮานามีมีเฮงอาริกาโตะ
คุณสัญญานะว่าคุณจะให้เขาเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านอะ ไปละ
ทำไมต้องสัญญา แล้วกุญแจรถคุณล่ะ
อยู่ไหนอะเอ้ยไปเดี๋ยวลุ้นไปก่อน
คุณโอเค คุณโอเคหรือเปล่า โอ้ย อะไรของคุณเนี่ย
คุณนี่ ผมไม่ใช่วินแล้ว ผมไม่ใช่วินแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อะไรของคุณเนี่ย
ก็ ด่านะผมไม่มีใบขับขี่ รีบลงไปก่อนสิ
โอ้ย
ลงไป
อะไรของคุณเนี่ยฮะคิดค่าวินก็แพงจู่ๆก็จะมาเทฉันอีก
แล้วจะให้ทำยังไงผมอ่ะไม่มีใบขับขี่ขับไปก็โดนค่าปรับสิยิ่งไม่มีตังค์อยู่ด้วยช่วงเนี้ย
งั้นคุณลงไปเดี๋ยวฉันขับเองฉันมีใบขับขี่
นี่แน่เหรอ
แน่
จ่ายได้แน่นะ
อะไรของคุณเนี่ยเป็นวินบ้าบอแล้วไม่มีขับขี่
ขับรถดีๆนะ
ขอบคุณนะ
เราไปถึงอะโทรบอกผมด้วย
ได้ตะเกียบ
ได้นี่คุณนี่มันรถผม
เฮ้ยจะลืม
ถ้าคุณเอาไปแล้วใครจะขี่มาคืนผมแล้ว นี่ยังไงให้ไปด้วยไหม
มาสิ บ้าบอคอแตกจะบ้าตายรายวันฉันไม่ซิ่งคุณก็รู้
อย่าซิ่งนะ ผมกลัวคุณ
หยุดก่อนครับ
ค่ะ
ขออนุญาตดูใบขับขี่หน่อยครับ
ได้สิคะคุณตำรวจฉันเนี่ยประชาชนคนไทยทำตามกฎหมายจราจรของประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ
ในรูปดูเด็กจังเลยนะครับ
คุณตำรวจคะก็มันนานมาแล้วไงคะตอนนี้มันผ่านไป10 ปีแล้วค่ะ มาค่ะขอ
เป็นไงครับคุณตำรวจรถผมแรงเปล่า
รถคุณแล้วทำไมคุณให้เมียขับเหรอครับ
คุณตำรวจคะคือผัวดิฉันเนี่ยมีรถค่ะแต่เขาขี่รถไม่เป็นนะคะงั้นฉันขอใบขับขี่คืนนะคะคุณตำรวจ
อ๋อ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปล่อยมันลองขับได้นะคุณตำรวจ
โอ้ยผัวอยู่เฉยๆค่ะผัว ขอบคุณค่ะ
อู้แรงแรงจริง เดี๋ยวจอดก่อนคุณจอดก่อน
โอ้ยอะไรอีกเนี่ย
นี่คุณมาเป็นเมียผมตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบฮะ
สติค่ะคุณฉันเนี่ยไม่มีวันลดตัวเอาคนคุณมาเป็นผัวหรอกพูดมากนะฉันจะถึงไหมนะหมู่บ้านฉันเนี่ยฮะเป็น 10 ชาติแล้วมั้งวันนี้ไม่พูดไม่ต้องพูดเงียบ
นี่ พิศวาสผมก็บอกมาตรงๆ
ไม่โอ้สติค่ะ
คิดว่าจะไม่ถึงจุดหมายซะแล้ว
ถึงสินี่แหละร้านฉันเองและนี่ก็คือหมู่บ้านฮานาตึงฮานามีเฮงมีอาริกาโตโอไซมัสขอบคุณนะคะ
บอกเขาเปลี่ยนชื่อด้วยนะยาวเกินไปแล้วเนี่ยชื่อเนี้ย
ว่าแต่ คุณน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
49ทำไมอ่ะพี่สวัสดผมเหรอถึงได้ถามเรื่องส่วนตัวแบบเนี้ย
เพราะฉะนั้นแล้วฉันคิดคุณ100 บาท
เอาจะมาคิดค่าวินผม คิดอย่างนี้ได้ยังไงนี่มันรถผมไม่ใช่รถคุณ
เข้าใจรถคุณแต่ว่าใครเป็นคนขี่
เอา คุณ
ใช่ใครเป็นคนซ้อน
ผม
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องจ่ายให้ฉัน100 บาท
ที่พูดมามันก็ดูมีเหตุผลดี
ใช่
คุณเป็น driver
Yeah
ผมเป็น passenger
yeah
อ๋อก็ยุติธรรมดีอะ
อ้า
เอาไปเลย 100
ยแบบนี้สิคุณคะแล้วทีหลังอ่ะถ้าไม่มีใบขับขี่อ่ะอย่าขับรถนะคะไม่ถูกหลักจราจรของประเทศไทยอาริกาโต
จ๋า คุณ นี่ คุณ
มีอะไรเหรอคะ
พอดีที่ผ่านมาเมื่อกี้มันมีตำรวจใช่ไหม แล้วถ้าผมกลับไปเนี่ยผมต้องโดนเสียค่าปรับแน่เลยอะคุณช่วยไปส่งผมได้ไหมเดี๋ยวผมให้ค่าวิน100
อ๋อคือจะให้ฉันขับรถไปส่งคุณ
ใช่
100นะจ๊ะ
100
ไป
ได้
ฉันขี่นะไป
คุณ driver คุณนี่หน้าตาดีนะชื่ออะไรอะ
ฉันชื่อไอตาค่ะแล้วคุณล่ะคะ
ผมเหรอผมอะชื่อสึ่งตึงพอดีว่าที่บ้านอะเป็นครอบครัวจีน
แต่สึ่งตึงภาษาเหนือนี่คือโง่นะคะง่าวกับโง่อะ
แม่ แล้ว
ไปเลยค่ะ
คุณอะน่ารักดีผมชอบคุณนะคุณอะมีแฟนหรือยัง
โอ๊ยฉันไม่มีแฟนหรอกค่ะมีแต่ผัวค่ะตรงนู้น
เออ
มีแต่ผัวมีแต่ผัวมีแต่ผัวไปดีกว่า
อ้าวไอ้อายนี่แกจะไปไหนวะลุงจะบอกให้แกไปซื้อทุเรียนให้สักหน่อย โถ ติดหนุ่มวินไปแล้วซะมั้ง